สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับแอป เติมเงินโทรศัพท์นะครับ ในประเทศไทยและก็ประเทศเกาหลีนะครับ สำหรับคนผีก็สามารถทำได้ครับ มาดูกันเลยนะครับ
อ่าเราเข้ามาที่ Play Store นะครับ เลือกไปที่แอปพลิเคชัน Play The Play นะครับทำการติดตั้งนะครับผม เครื่องก็ทำการติดตั้งให้เรานะครับ รอสักครู่นะครับผม เครื่องกำลังทำการติดตั้ง แอป The Play ให้เราอยู่นะครับผม อ่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเปิดปุ่มสีเขียวนี้เข้าไปเลย กดเข้าไปแล้ว เขาจะให้เราเลือกภาษานะครับ เราเลือกภาษาไทยนะครับ กด next ข้ามไปเลยครับ อ่ามาถึงตรงนี้เรากดโอเคข้ามไปเลยนะครับ อ่าอันนี้เราก็กดอนุญาต กดอนุญาตไปเลยนะครับ โอเคครับ มาถึง The Pay แล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะให้ใส่อีเมลนะครับ ระบบ Android ก็จะมีอีเมลประจำเครื่องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กดตรงอีเมลเลยนะครับ ตึ้งขึ้นมา ตัวนี้เห็นด้วยหมดเลยครับ กดโอเคไปเลยครับ โอเค อ่า เราจะเห็นเบอร์โทรเราแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี รายการเติมเงินต่างๆนะครับ เติมเงินเบอร์โทร ต่างประเทศ เติมเงิน ในประเทศเกาหลี เติมเงินในประเทศไทยนะครับ เติมอินเทอร์เน็ต หลายๆอย่างนะครับ ผมจะลองเติมเงินในประเทศไทยนะครับ นี่มาถึงหน้านี้กดไปที่ mobile นะครับ กดเลือกเครือข่ายนะครับผมในประเทศไทยของผม ผมจะเลือก True นะครับ อ่าหกหกนี่ก็คือเป็นรหัสประเทศไทยนะครับ เราก็จะตัดศูนย์ข้างหน้าออก ก็จะเหลือ หกสี่หก เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ นะครับ คือเบอร์ที่ประเทศไทยนะครับ กดเข้ามาเติมเงิน ก็จะให้เราเลือกจำนวนเงินนะครับ ก็เลือกตามนี้ไปเลย ผมเลือก สองพันหนึ่งร้อย วอน เท่ากับ ห้าสิบ บาทในประเทศไทย มาถึงตรงนี้เขาจะให้เราใส่ เลขที่อยู่ หน้าบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ เราก็ใส่ไปตามนี้เลยนะครับ ส่วนเลขตรงนี้เขาจะให้เราใส่ครั้งหรือสองครั้งครับ ครั้งต่อไปเราเติมเราก็ไม่ต้องใส่นะครับผม เราก็จะใส่แค่เฉพาะวันเดือนปีตรงนี้นะครับ วันเดือนปีที่หมดอายุทุกครั้งนะครับ ต้องใส่อันนี้ โอเคครับ กดไปเลยนะครับ กดเติม ชำระเงิน ตึ้ง มาถึงหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เราใส่รหัส เอ ที เอ็ม นะครับ สองตัวแรกนะครับ ของ เอ ที เอ็ม ผมจะลองใส่ผิดก่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า ถ้าใส่ผิดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผมจะลองใส่ผิดนะครับ ถ้าเราใส่ข้อมูลอันไหนอันนึงผิดนะครับ อันใดอันหนึ่งผิดเนี่ย เขาก็จะไม่สามารถเติมเงินให้เราได้นะครับ นี่ครับ ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ผมจะใส่ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคมนะครับ โอเคครับ เห็นรูปกาม่านี่เราไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะเราเป็นคนไม่มีวีซ่านะครับ กดไปเลยนี่ครับ ชำระเงินล้มเหลวครับผม เพราะว่าเราใส่รหัส เอ ที เอ็ม ผิดนะครับ ผมลองใส่ให้ดูนะครับ อ่ะ กดโอเคไปเลยนะครับ มาใส่ใหม่นะครับ ทีนี้ใส่รหัส ใส่รหัส เอ ที เอ็ม ใหม่นะครับ แล้วก็วันเดือนปีก็เหมือนเดิมนะครับ วันเดือนปี โอเคครับ กดชำระเงินนะครับ กดโอเคไปเลยครับ ตึ้ง นี่ครับ ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็คือเราทำการเติมได้เสร็จสิ้นแล้วกดโอเคไปเลยครับผม โอเค นี่มาเขาจะบอกรายการเติมนะครับ แล้วก็มีข้อความส่งเข้ามานะครับผม หักเงินเราไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อย วอนนะครับ นี่ก็เป็นการเติมเงินนะครับ ก็ทำการเสร็จสิ้นแล้วครับผม อ่า โอเค นี่ก็มีข้อความยืนยันนะครับว่าเราทำการเติมเงินเสร็จสิ้นครับผม